สวัสดีครับชาวทำไม๊ธันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนะฮะถนนเส้นนี้นะครับก็เต็มเปี่ยมไปด้วยร้านอาหารที่อร่อยอร่อยนะฮะซึ่งร้านที่ผมจะพามาวันนี้นะฮะเป็นร้านข้าวต้มปลากิมโป้นะครับต้องบอกว่าร้านนี้เปิดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเลยครับเปิดมา เจ็ดสิบ กว่าปีนะฮะแล้วก็ผ่านมาแล้วสาม generation นะครับวันนี้ต้องบอกว่ารายการทำไม๊ธันโชคดีมากเลยนะครับที่ได้มาถ่ายร้านของเขานะฮะแล้วก็อยากให้ชาวทำไม๊ธันดูนะครับว่าร้านของเขาเนี่ยมีอะไรเด็ดแล้วก็จะอร่อยสมคำร่ำลือไหมนะฮะตามไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านกิมโป้ข้าวต้มปลาเรียบร้อยแล้วนะครับปกตินะฮะก็จะเห็นปลาเขาจะแขวนปลาไว้ตรงนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับทางร้านเขาจะแล่ปลาให้เราดูโอ้โหต้องบอกว่าว้าวมากๆนะฮะตามไปดูกันเลยว่าน่ากินแล้วก็แบบปลาจะตัวใหญ่แค่ไหนนะฮะไปดูกันเลยครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็พี่หนุ่ยเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โหต้องบอกว่าร้านที่ดังมากจนขนาดที่ผมแบบ
โอ้ขอบคุณครับ
พวกผมต้องมากันเลย
เออครับผม
อ่าแล้วก็อยากให้เฮียหนุ่ยเรียกเฮียหนุ่ยแล้วกันนะฮะอยากให้เฮียหนุ่ยเล่าประวัติความเป็นมาของร้านหน่อยแล้วก็จุดเด่นของร้านมีอะไรบ้าง
ได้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  ได้ โอเคนะครับข้าวต้มปลากิมโป้นะครับตอนนี้เปิดมาประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะครับส่วนรุ่นผมเป็นรุ่นที่สามนะครับผมรุ่นแรกตั้งแต่สมัยกงตั้งแต่สมัยกรุงเทพมีรถรางอยู่นะครับรุ่นที่สองรุ่นป้านะครับซึ่งเปิดอยู่ป่าตอกจันรุ่นสามคือรุ่นผมมาเปิดที่บรรทัดทองครับผมจุดเด่นของร้านเรานะครับคือหนึ่งเรื่องความสดเลยนะครับผมกับป้าเป็นคนไปคัดปลาเองทุกวันนะฮะเช่นปลาเก๋าเราจะใช้ขนาด
อืม แล้ว ใช่ครับ อืม
สิบห้า ตัวโลอัพเนื้อมันนะฮะลูกค้าได้กัดเต็มปากเต็มคำเนื้อแน่นหวานอร่อย
ครับ ครับ
ครับผมส่วนที่ร้านจะมีปลาอยู่สี่ประเภทหลักๆนะคือหนึ่งปลากระพงนะครับปลาเก๋าเก๋าแดงหรือเต่าเต้ยนะครับหรือคนไทยเรียกว่าจระเม็ดเทานะครับผม
ครับ ก็จากที่ผมได้มีโอกาสคุยกับเฮียเฮียหนุ่ยก่อนหน้านั้นนะครับก็รู้สึกว่าเฮียหนุ่ยจะมีความรู้เรื่องปลาเยอะมากๆเลยอยากให้วันนี้แบบเฮียหนุ่ยแนะนำผมด้วยได้ไหมฮะ
ครับผม ครับ ได้
ว่าปลาแต่ละตัวมีมีความแบบน่าสนใจแล้วก็ความรสชาติที่อร่อยแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ นะฮะที่ร้านนะอย่างที่บอกแล้วใช้ปลาอยู่สี่ประเภทนะฮะคือหนึ่งปลาพงเนื้อปลาพงที่ร้านจะกรอบนอกนุ่มในคือแข็งนิดๆข้างในจะนุ่มนะครับ
อ่า ครับ
สองปลาเก๋าทุกคนจะรู้เลยเก๋าคืออะไรหนึบเหนียวหนึบ
ใช่ใช่
นะครับสามเก๋าแดงเก๋าแดงที่ร้านจะหั่นติดหนังนะครับผมเนื้อเก๋าแดงจะสู้ลิ้นเด้งนะครับแล้วมี texture ของหนังหนึบๆหน่อยๆนะคะสี่เต่าเต้ยทุกคนจะรู้เลยสรรพคุณของเต่าเต้ยคืออะไรเนื้อเนียนละมุน
อืม เนียนละมุนแล้วก็
ครับผมกลืนลงไปได้เลย
ราคาแพงนะ
นิดนึงครับ
มาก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 ก็อยากแบบเมื่อกี้นี่แอบไปเห็นโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับเฮียเอ่อวันนี้ทางร้านจะแล่ปลาให้พวกเราดูเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ฮะเดี๋ยวทางร้านจะมีการแล่ปลานะเป็นปลาเก๋าขนาดนะฮะหนึ่งตัวต่อสิบหกโลนะครับผมแล้วก็เต่าเต้ยประมาณไซส์ประมาณตัวสองโลนะครับผม
โอ้
นี่นะครับปลาเก๋านะครับผมตัวนี้น่าประมาณสิบหกโลนะครับผม
ครับโอ้โห ว้าวสุดยอด
นะครับ
ใหญ่มาก
สดไม่สดนะครับดูนะฮะดูสีเนื้อ
อืม
เนื้อเป็นสีชมพูแดงเนี่ยฮะไม่ต้องพูดถึงเลยท้องขาวใสนะครับถ้าท้องดำนะฮะผมบอกเลยว่า ทุกคนนะฮะไม่ต้องทานหรือทิ้งไปเลย
ทำไมอะครับ
รับรอง ขาวแน่ๆเพราะว่าเป็นปลาที่น่าจะเก็บมาหลายวันแล้ว
หมอมันคาว ครับ
นะฮะเวลาเช็คปลาง่ายๆนะครับผมพอดีตัวเนี่ยผมขออนุญาตตัดเหงือกทิ้งไปก่อนเลยไม่เห็น
อ่าอ่าอ่า
การเลือกปลาง่ายๆหนึ่งคือเปิดแก้มเขามาดูเหงือกนะครับ
ครับ
เหงือกหนึ่งต้องแดงชมพู
ครับ
นะครับสองเกรดดีมาคือแดงคำนิดนึง
ครับ
สามคือเหงือกขาว
ครับ
เหงือกขาวนี่ก็ไม่ต้องเอานะครับโยนทิ้งได้เลยครับแปลว่าเป็นปลาเก็บมานานมาก
อืม นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยผมจะได้มีความรู้แบบ
นะครับ ครับผมแล้วก็เวลาเลือกปลาใหญ่ให้กดดูตรงท้องดูว่ามันเป็นก้อนไหมถ้ามันเป็นก้อนแปลกๆแปลว่าปลาตัวนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วเราพิจารณาเป็นอย่างแรกนะครับผมอันนั้นก็ไม่ไม่สมควรมาทำเป็นอาหารแล้วในส่วนนี้จะเป็นเต่าเต้ย
อ๋อ
หรือ
ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม
หรือคนไทยจะเรียกจระเม็ดเทานะครับ
ครับ
จระเม็ดบ้านเราจะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะฮะคือหนึ่งจระเม็ดขาวสองจระเม็ดดำสามจระเม็ดเทาคิงสุดคือจระเม็ดเทา
อืม ปลาจระเม็ดเนี่ยแล่ยากไหมครับเฮีย
ส่วนตัวยากนะครับผมอยู่ที่ความชำนาญการใช้มีดนะครับซึ่งในอาชีพผมคนขายปลาผมเจ็บใจนิดนึงเนาะเพราะจริงๆเรากล้าพูดได้เลยว่าคนไทยเราอะทำปลาไม่แพ้ญี่ปุ่นแต่แค่ไม่มีใครมาส่งเสริมเรานะฮะอยากบอกคนไทยทุกคนช่วยส่งเสริมนิดนึงว่าคนไทยเราแล่ปลาไม่แพ้ชาติใดในโลกเราสู้ญี่ปุ่นได้ชัวร์ๆครับผม
ครับ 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 อืม สีอย่างสวย ดูตรงนี้ ยอด
เดี๋ยวเราทำสดๆนะครับเดี๋ยวเราไปลวกแล้วทำข้าวต้มทานเลย
ได้ครับ โอ้โห สุดยอด ปลา นี่ฮะท่านผู้ชมก็เป็นปลาเก๋าที่เพิ่งแล่เมื่อกี้แล้วก็โอ้โหสดๆเลยแล้วพี่เขาหั่นมาให้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลวกทำข้าวต้มปลากันเลยนะครับผม น่ากินมากเลยฮะเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าเราไปชิมว่าจะอร่อยแล้วก็เนื้อเด้งแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม อ่าเราก็มาชิมกันนะครับว่าเมนูที่เฮียเขาจัดมาให้เนี่ยจะเด็ดแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะครับเฮียผมเริ่มอันไหนก่อนดีครับเฮีย
ครับผม ไอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับข้าวต้มปลาเก๋าเต้ยนะครับผม
อ่าโอเค
ดูชิ้นเนื้อปลาเก๋าเต้ยเรานะครับผมขออนุญาตนะครับ ชิ้นใหญ่หนานะครับขาวน่ากินเลยนะครับผมเชิญตามสบายเลยครับผม
เนื้อเนื้อมันเด้งมากนะเฮียนะ
ใช่ครับผม
ผมขออนุญาตนะฮะ
ครับเต็มที่เลยครับ
ใส่ปากเลยนะฮะ
<laughs> ครับผม
หรือว่าหรือว่าเราต้องจิ้มกับน้ำจิ้มหรือกินเปล่าๆก่อน
อ่า แล้วแต่ชอบครับอยากให้กินเปล่าๆก่อน
อ่างั้นผมผมกินเปล่าๆก่อนแล้วกันนะครับ
ได้รสชาติแบบเชงๆนะครับผม
อ่าโอเคครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ดู
เนื้อเป็นไงบ้างครับ
อืม โอ้โหสุดยอด
นุ่มเลยใช่ไหมครับละเอียดเนียน
ละมุนมาก ต้องบอกว่าความรู้สึกที่กัดเข้าไปคือแบบ มันบึ๊บอะ มันบึ๊บแล้วมันแบบมันละมุนมากมันหอมแล้วก็ได้กลิ่นน้ำซุปที่มันแบบเข้มข้นเลยฮะเฮีย
อือฮึ อือฮึ ครับผมเดี๋ยวเราลองทานกับน้ำจิ้มเรา
อืม
นะครับผมอันนี้น้ำจิ้มเราจะมีสองแบบนะครับแบบแรก
ครับ
จะเป็น original เลยแต่รุ่นอากงนะครับเป็นเต้าเจี้ยวบด
ครับ
นะครับอันที่สองเราขอเรียกว่าเป็นยำเต้าเจี้ยวนะครับผมซึ่งเอาเต้าเจี้ยวบดเนี่ยมายำเพิ่มโดยใส่มะนาวนะครับกระเทียมน้ำตาลพริกเพิ่มนะครับ
อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวผมชิม
ลองครับ
original ก่อนแล้วกันเนาะ
ได้เลยได้เลย
อืมอร่อย
ครับผม
แต่ผมชอบแบบ เมื่อกี้นะแต่อันนี้มันก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่งใช่ใช่ครับ
อือฮึ แล้วแต่เทสคนครับผมอ่ะแล้วลองดูนี้ครับผมว่าคุณธันวาน่าชอบอย่างนี้
โอเคครับ อืมผมชอบอันนี้
ใช่ไหมฮะ
ผมชอบอันนี้ผมว่า มันมีรสมีชาติมากกว่า
<laughs> ใช่
แล้วมันก็จะช่วยแบบชูแบบให้ให้ให้จานนี้มันมีสีสันมากขึ้นไม่ไม่ไม่เป็นแบบข้าวต้มข้าวต้มจนเกินไปนอกจากตัวปลาที่เป็นเป็นหัวใจหลักของของข้าวต้มที่อร่อยแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่ดิผมว่ามัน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 ต้องรวมกันหมดเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้าวอ่ะมันยังคงเป็นเม็ดแล้วก็แบบไม่เละ
ใช่ฮะ ไม่อืดใช
มันไม่อืดไม่เละจนเกินไปแล้วก็ได้กินข้าวเต็มเต็มคำ
่ อือฮึครับผม
แล้วน้ำซุปอีกอย่างหนึ่งคือน้ำซุปแบบผมรู้สึกว่า มันคือสต๊อกปลามันคือแบบ คือผมรู้สึกว่าผมได้กินน้ำสต๊อกที่ถูกเคี่ยวมาหลายๆชั่วโมงเลยใช่ไหมเฮีย
ครับผม มากกว่าห้าชั่วโมงนะฮะน้ำซุปเราจะใช้กระดูกปลาซึ่งกระดูกปลานะฮะถ้าคนทำน้ำซุปไม่เป็นนะฮะจะคาว
อืม อืม
อันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะเลยชิมเมนูอื่นก่อนครับเดี๋ยวอิ่มเกินครับ <laughs> เมนูปลาเก๋า
โอเค เดี๋ยวเราลองมาชิม ปลาเก๋าดูนะฮะ
ที่เราแลกกันเมื่อกี้เลยนะครับผมนี่เนื้อปลาเก๋านะครับผมตามสบายเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวลองเปล่าๆก่อนนะฮะ อืม
ครับผมเนื้อปลาเป็นไงครับเต็มคำไหมครับ
เต็มคำมากเลยเฮียคือมันจะคนละ texture กับเมื่อกี้นี้นะแต่ว่าถ้าใครชอบความแน่น
อือหืออือหือ ครับผม
ความหนึบของปลาเนี่ยปลาเก๋าเนี่ยแน่นมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ครับผม แนะนำปลาเก๋าครับผม
มันสดอ่ะเออมันสดแล้วมันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะเฮียเพราะว่าเอ่อต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้คือแบบเอ่อขั้นตอนในการถ่ายของเราอ่ะเราก็ทิ้งไว้เพื่อแบบเพื่อ
ครับผม <laughs>
insert อะไรอย่างเงี้ยความร้อนมันก็จะหายไปในระดับหนึ่ง
อือหืออือหืออือหือ
ผมไม่ได้กลิ่นคาวเลย
ครับผม
คืออันนี้คือดีมากผมรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าทำข้าวต้มปลาเนี่ยมันเสี่ยงมากกับการคาวนะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ย
ใช่ ครับผม
เวลาเราทำให้แฟนกินหรืออะไรเงี้ยเวลาพอมันชืดลงมาความร้อนมัน
อืม
drop ลงมาเนี่ย
ครับผม
มันจะได้กลิ่น
ใช่
ถ้าได้กลิ่นคาว
อะไรที่ไม่ดีมันจะขึ้นมาแล้ว
อันนี้ผมพูดจริงๆเลยคือมันแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยท่านผู้ชมแล้วก็แบบว่าต้องบอกว่าขั้นตอนของเขาแบบมันเป๊ะมากไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปไม่ว่าจะเป็นเม็ดข้าวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันว้าวมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอลองชิม
ครับผม ได้เมนูนี้
เอ่อ
ผมตั้งชื่อว่าข้าวต้มทุกอย่างเพราะมีอะไรในร้านใส่ทุกอย่างเลยนะครับผมกุ้งเป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับขออนุญาตนะครับผมไซส์ประมาณ
อือฮึ ครับ
สิบหกถึงสิบแปด ตัวโลนะครับผม
อืม
ปลาหมึก นะครับ นี่จะเป็นหนังปลา
หนังปลาเก๋า
หนังปลาเก๋าครับผมใช่โทษนะครับ
หนังปลาเก๋านี่คือเฮียเฮียเขาเคลมว่าแบบเป็นที่มาเออเป็นแหล่งของคอลลาเจนเลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ฮะ ใช่ฮะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นไข่ปลาซึ่งตอนเนี้ย
หากินยากนะฮะ
ขนาด ตัวผมเองยังแปลกใจว่าวัยรุ่นโทรมาถามทุกวันครับผมนี่ก็เป็นเนื้อปลากระพงที่ร้านจะเนี้ย
อืม
ชิ้นใหญ่ๆหนาๆนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะสด หรือคนจีนเขาเรียกว่าหือเผีย
ครับ
ตัวนี้คนจีนถือว่าเป็นที่สุดของยาบำรุงนะครับผม
แพงไหมฮะเฮียไอตัวนี้
โอ้โหถ้าตากแห้งนะฮะห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักมีครับแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดเชิญเลยครับผม
โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองชิมนะเฮียนะ
ครับ
เริ่มจากเครื่องในก่อนดีกว่าเนาะ
ได้เลยครับ มีกลิ่นคาวมีอะไรไหมครับ
อืม ไม่มีเลยอ่ะ
เครื่องในปลาถ้าคนทำไม่เป็นฮะจะคาวยิ่งกว่าปลาอีกเป็นส่วนที่ทำยากสุดนะครับในบรรดาข้าวต้ม
อืม คือความรู้สึกเวลากินเข้าไปอ่ะมันเหมือนแบบเยลลี่อ่ะมันวึบไปเลยอ่ะ
ใช่ ครับผม
มันวึบไปเลยอ่ะเฮียมันแบบ
ครับผม
มันหายไปในปากเลยแบบเออมันอร่อยอ่ะต่อไปชิมกุ้งนะครับ
<laughs> ต้องลองกับน้ำจิ้มเลยใช่ไหม
ได้ครับ โอ้ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมคุ้มค่ามาก
<laughs> เป็นไงครับกรอบเด้งเลยนะครับ
เต็มคำมาก
ครับผม
อร่อยอร่อยครับอันนี้ดีจริงแล้วก็คือความยากของจานนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คาวมันจะพาถ้วยนี้แบบคาวไปทั้งถ้วยเลยผมรู้สึกว่าทุกขั้นตอนมีความสำคัญมาก
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองตัว
ปลากระพง
ปลากระพงเนาะ อืม
เนื้อมันต่างกับปลาเก๋าไหมครับจะแข็งกว่านิดนึง
ต่าง แต่ว่ามันมีเสน่ห์ของมันนะผมเป็นคนที่ชอบกินปลากระพงมากเลยคือกินรู้เลยว่าสด
ครับผม อืม ครับผม
ถ้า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 ไม่สดอะเนื้อมันจะแบบมันจะยุ่ยออกมา
ครับผม
ครับเดี๋ยวเฮียแนะนำอันนี้หน่อย
ได้อันนี้พูดก่อนนะครับว่าไม่เคยให้รายการไหนถ่ายรายการนี้เป็นรายการแรกนะครับผมซึ่งเมนูตัวนี้นะฮะลูกค้าจะโทรมาถามก่อนว่ามีไหมนะฮะชื่อเมนูก้างปลาเต่าเต้ยทอดเดี๋ยวลองทานครับ
ครับ อืม
signature ของร้านอันหนึ่งครับเป็นเมนูลับเฉพาะซึ่งลูกค้าประจำถึงรู้ครับ
อันนี้คือก้างปลาเต่าเต้ยที่พี่เชฟเมื่อกี้เขาแล่เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปทอดสดๆเลยต้องบอกว่าน่ากินมาก อืม กรอบมากเลยอ่ะ คืออย่างที่เฮียเฮียหนุ่ยบอกนะว่าความยากของเมนูเนี้ยคือ แล่
การแล่
การแล่ถ้าแล่ไม่ดีอ่ะเนื้อมันจะติดติดหนังติด
ถ้าคนแล่ไม่เก่งไม่ชำนาญนะฮะตัวเนื้อเขาจะติดก้างปลา
ครับ
แล้วเวลาทอดไงก็ไม่กรอบอุ้ย
อืม
บอกความลับเลยนะเนี่ย
กรอบมากคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่เฮียบอกอ่ะคือ ขั้นตอนมันสำคัญหมดทุกขั้นตอนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือคนแล่ปลาเก่งมาก
ครับผม
คือแล่ปลาเก่งมากเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนที่เฮียบอกก็คือแบบ คนไทยเรามีฝีมือดีๆเยอะนะ
ครับผม
อืม
ใช่ฮะแต่คนไทยไม่เห็นค่าคนไทยบางทีก็ สงสารตัวเองนะอยากให้ทุกคนคนไทยฮะให้คุณค่ากับอาหารไทยมากขึ้นในเมื่อเราอยากเป็นครัวโลกเราต้องให้คุณค่ากับคนไทยก่อน
ครับก็โอ้โหต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยเฮียแล้วก็วันนี้แบบไม่ผิดหวัง
ครับผม ครับ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสอยากจะชวนแบบแฟนผมมากินแฟนผมต้องชอบมากๆ
ยินดีครับ <laughs> ครับผม
เอ่อผมสรุปให้เลยว่าแบบข้าวต้มอ่ะเด็ดมากคือทุกอย่างอ่ะเด็ดแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นเต่าเต้ยเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อมันสดมากแล้วก็กินคือปลาเนื้อสดแล้วแล่ดีอ่ะกินยังไงก็อร่อยตัวปลาเก๋าเองก็มี
อือฮึ
character ที่แตกต่างกันแล้วแต่คนชอบแล้วก็ถ้วยนี้ที่เป็นแบบเป็นรวม
อือฮึ รวม
ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอย่างที่ผมได้พูดไปก็คือแบบไม่คาวเลย
ครับผม
ถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในนี้คาวนะถ้วยนี้ทั้งถ้วยก็จะ drop ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณเฮียมากที่มีเมนูพิเศษให้กับทางรายการของเรานะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผม <laughs> ครับ ยินดีครับครับผม
ก็ถ้าอยากจะมาร้านนี้เขามากันยังไงครับเฮีย
ครับผมก็ร้านนะครับข้าวต้มปลากิมโป้สาขาบรรทัดทองนะฮะอยู่ริมถนนบรรทัดทองนะครับระหว่างจุฬาซอยสิบสองกับสิบสี่นะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก แปด หก ห้า หก หก หกนะครับผมเวลาเปิดนะครับเริ่มขายเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ ครับ อ๋อสั่งผ่าน Delivery ได้นะครับทั้ง ไลน์ แมน Grab Robinhood ครับผม
สำหรับใครที่อยากจะกินอร่อยๆเหมือนผมนะฮะก็สามารถมาได้ที่ร้านข้าวต้มปลากิมโป้นะครับถนนบรรทัดทองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจของผมด้วยนะฮะแล้วก็คลิปต่อไปนะครับถ้าใครอยากให้ผมไปร้านเด็ดที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะตามไปอย่างที่ทุกคนแบบแนะนำเลยนะครับแล้วก็ผมจะไปบุกบ้านเซเลบริตี้คนไหนนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเฮียมากๆนะครับผม
ครับผม ครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ